ราคาหัวเว่ย Mate 40 Pro พร้อม pre-order แอบแรงเหมือนกันนะ สวัสดีครับ พี่ๆน้องๆทุกคน วันนี้นะเสือเสือเสือนะครับ ก็อยากจะมาอัปเดตทุกคนนะครับ เกี่ยวกับสาวกนะครับของเจ้าหัวเว่ย เจ้า Huawei Mate 40 Pro เนี่ย ตอนนี้เนี่ยก็มี leaks แล้วก็ rumors เนี่ยหลุดมาเยอะแยะเลยนะครับ เพราะว่ามันใกล้จะเปิดตัวเข้าไปทุกทีแล้ว ผมเนี่ยจะใส่ข้อมูลนะครับทุกอย่างเนี่ยเอาไว้ตรงนี้นะครับเผื่อเวลาที่ทุกคนจะมากด pause แล้วก็กลับมาย้อนอ่านกันได้อีกทีหนึ่ง เริ่มต้นเนี่ยนะครับก็เป็นราคาดีกว่าที่หลุดออกมานะครับ ตอนนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่าเจ้าตัว Mate 40 Pro เนี่ยจะมีออกมาด้วยกันเนี่ยสามความจุด้วยกันนะครับ ความจุแรกนี่ก็คือ หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์แล้วก็ สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์แล้วก็สุดท้ายเนี่ยตัวท็อปสุดนะครับก็เป็นอยู่ที่ ห้าร้อยสิบสองกิกะไบต์นะครับ แต่ว่าในเรื่องของ RAM เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมาเลยนะครับ แต่ว่าเราเนี่ยมาทราบในเรื่องของราคาก่อนดีกว่านะครับ ราคาเนี่ยสำหรับเจ้าตัว หนึ่งร้อยยี่สิบแปดกิกะไบต์เนี่ยจะอยู่ที่ แปดร้อยหกสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์นะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่าเราตีเป็นเงินไทยเนี่ยมันก็จะอยู่ที่ค่อนข้างที่จะแพงเหมือนกันนะ อยู่ที่ประมาณ สองหมื่นเจ็ดพัน นะครับ ตรงนี้เนี่ย เราต้องมารอดูว่าถ้าเกิดว่ามันเข้าไทยแล้วเนี่ยจะเป็นยังไงต่อนะครับ ส่วนเจ้าตัว สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ยนะครับ ก็จะอยู่ที่ เก้าร้อยสามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ แล้วเราก็จะโดดขึ้นไปอยู่ที่เจ้าตัว ห้าร้อยสิบสอง เนี่ย ตัวนี้เนี่ยราคาเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันสามสิบห้า เหรียญ ยู เอส ดอลลาร์ นะครับ ตรงนี้ก็ถือว่าแรงเหมือนกัน แต่ว่า อย่างที่ผมบอกอะสเปค นะครับสำคัญเนี่ยพอพูดถึงหัวเว่ยเนี่ยเราต้องนึกถึงกล้อง นึกถึงไฟล์ภาพนะครับ ตรงนี้เนี่ยยังไม่มีการเปิดเผยออกมา แต่ว่าถ้าเกิดมี อัปเดตเนี่ยผมจะรีบมาอัปเดตทุกคนเลยนะครับ แต่ว่าเมื่อเรามาเปรียบเทียบ ราคานะครับที่หลุดออกมาของยุโรปเนี่ย แพงมากนะครับ คือ ขนาดเจ้าตัวข้อข้อมูลที่หลุดออกมาเนี่ยนะครับ ก็จะเป็นเจ้าตัว สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์ตัวนี้เนี่ย ถ้าเกิดว่าเราเปรียบเทียบนะครับ เป็นเงินยูโรเนี่ยจะอยู่ที่ หนึ่งพันหนึ่งร้อย ยูโร เมื่อพอไปอยู่ที่ตัวโซนยุโรปเนี่ยนะครับ ราคาแค่ตัว สองร้อยห้าสิบหกกิกะไบต์เนี่ย พอเทียบเป็นเงินไทยเนี่ยราคามันดีดขึ้นไปถึง สี่หมื่น เลยนะครับ ฉะนั้นคือเราก็ต้องมารอลุ้นดูว่าสเปคของมันเนี่ยจะทำได้ดีจริงหรือเปล่านะครับ แล้วก็อย่างที่ทุกคนได้ยินมาเนี่ยคือคิริน เก้าพัน ตัวนี้เนี่ยนะครับ อาจจะเป็นคิรินรุ่นสุดท้ายที่อยู่ในหัวเว่ยก็เป็นได้นะครับ เพราะว่าทุกคนเนี่ยที่เป็นแฟนหัวเว่ยเนี่ยน่าจะได้ยินข่าวมาว่าตอนนี้ควอคอมเนี่ยเขาจะขอนะครับขออนุญาตอเมริกาขายเจ้าตัวชิปเซตเนี่ย ให้กับหัวเว่ยถ้าเกิดว่าเป็นไปได้จริงๆเนี่ยคือคือคือถามผมเองนะส่วนตัวผมว่ามันก็ดี แต่เพราะว่าผมไม่รู้ว่าอเมริกาเนี่ยมันจะเกิด ผีเข้าผีออกอีกเมื่อไหร่เราไม่รู้นะครับ ฉะนั้นคือถ้าเกิดว่าคิรินเนี่ยแล้วตอนนี้ทางคิรินเขามี เอช เอ็ม เอส นะครับ ตรงนี้เนี่ยเขาก็พยายามที่หาพวกนักพัฒนาแอปต่างๆเนี่ย ดึงเข้าไปช่วยงานเยอะมากนะครับ แต่ว่าคิดว่า คือคนส่วนมากเนี่ยก็ต้องการ มีอะไรหลักๆอ่ะก็มีต้องการ YouTube ต้องการ Gmail พวกนี้เนี่ยนะครับ คือมันไม่ตอบสนองไง มันก็เลยค่อนข้างที่จะลำบากนะครับสำหรับหัวเว่ยแต่เราก็ต้องมารอลุ้นกันต่อ เพราะว่าถ้าเกิดว่าเขาไม่ไปทางเจ้าตัว Qualcomm หรือว่าทางชิป Snapdragon เนี่ย ก็อาจจะไปทางข่าวที่ผมเคยออกไว้นะครับ ก็คือเขาอาจจะไปทาง MediaTek ถ้าเกิดไป MediaTek เนี่ย ส่วนตัวผมเองเคยใช้ MediaTek เนี่ย ถ้าเกิดว่าเลือกได้นะ ขอ Snapdragon ดีกว่านะครับ ส่วนสั้นๆของเจ้าตัว Kirin เก้าพัน เนี่ยที่เขาจะใส่เข้ามาเนี่ยอยู่ในตัวของ Mate 40 Pro เนี่ยนะครับ ก็จะ based on ห้า nanometer นะครับ ก็ผมคิดว่ามันก็คงจะเป็นชิปที่ powerful สุดๆ ไปเลยนะครับ แต่ว่าสำหรับข้อมูลอื่นๆเนี่ยของเจ้าตัว Mate 40 Pro เนี่ย ยังไม่มีการ ออกออกมาแบบ Official นะครับ แต่ถ้าเกิดว่ามีอัปเดตเนี่ย ก็เดี๋ยวคอยติดตามกันละกันนะครับ แล้วก็สุดท้ายเนี่ยก็จะเป็นใบจองนะครับ อยู่ที่จีนเนี่ย คือทางจีนเนี่ยเขาจะเปิดให้จองเจ้าตัว Huawei Mate 40 Pro ตัวนี้เนี่ยล่วงหน้าก่อนวันเปิดตัวเดือนหนึ่งนะครับ คนที่อยากจะได้เจ้าตัวนี้เนี่ยในวัน pre ในช่วง pre-order เนี่ยก็ต้องจ่าย สามร้อย หยวนนะครับ หรือว่าถ้าเกิดตีเป็นเงินไทยเนี่ยก็ประมาณ พันห้าร้อย บาทไทยนะครับ แล้วก็ตรงนี้เนี่ยทำให้เรารู้ว่ากำหนดการวันเปิดตัวของเจ้าหัวเว่ย Mate 40 Pro ตัวนี้เนี่ยนะครับ จะอยู่ที่ช่วงของต้นเดือนกันยายนนะครับ ซึ่งตอนนี้เนี่ยเรามาถึงกลางเดือนสิงหาคมแล้วนะครับ ก็อีกประมาณไม่ถึงเดือนแล้วอ่ะเราก็จะได้เห็นเจ้าตัวนี้แล้วนะครับ ส่วนสเปคต่างๆนี่ผมเชื่อว่าอีกไม่นานมันคงจะหลุดออกมาแล้วนะครับ ยังไงก็คอยติดตามแล้วกัน ทุกคนคิดว่ายังไงกันบ้างสำหรับเจ้าตัว Mate 40 Pro ตัวนี้เนี่ย ผมคิดว่า ถ้าเกิดว่ากล้องเนี่ยมันแจ่มเนี่ยมันก็คงจะดีมาก แต่ว่าสังเกตเนี่ยสำหรับคนที่เคยใช้มานะครับ เจ้าตัว P Series เนี่ยก็จะอยู่ที่ เกี่ยวกับการใช้งานเรื่องของรูปภาพนะครับ แต่ว่าถ้าเป็น Mate เนี่ยจะเป็นในเรื่องของวิดีโอ เดี๋ยวเราต้องมารอลุ้นกันว่าพวกแบบ slow motion ที่เขาเคยสร้างความว้าวไว้เนี่ยเขาจะทำได้ดี กว่าเดิมได้อีกไหมนะครับ แล้วก็วันนี้เนี่ย ก็เป็นข้อมูลทั้งหมดผม ถ้าเกิดว่าชอบก็กดไลค์แชร์ subscribe แล้วก็เอาไว้เจอกันในคลิปหน้านะครับ วันนี้ sansern sansern ก็ขอลาไปก่อน ขอขอบคุณทุกคนมากๆ อย่าลืมใส่หน้ากากด้วยนะครับ สวัสดีครับ อย่าลืมแชร์ subscribe.